สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ <coughs> ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ลาวสตาร์นะครับ ลาวสตาร์ของวันที่ ยี่สิบห้า นะครับพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะ ลาวสตาร์ก็คือเลขจากประเทศลาวนะครับจะมีให้ชมทุกๆวันทุกๆวันเลยนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิง ทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะ ครับมามาชมกันเลยดีกว่า วันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับลาวสตาร์เด่นนะ หกกับเจ็ดนะครับ หกกับเจ็ดเด่นนะครับเน้นที่เจ็ดนะ หกเจ็ด วินกับสามสี่ ห้า สามสี่ห้าแปดเก้าครับ เจ็ดแปด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า เจ็ดสาม เจ็ดสี่เจ็ดห้าครับ หก แปด หกเก้า หกสามหกสี่หกห้าครับ อ่าเราเน้นที่เจ็ดนะ เจ็ดแปดเจ็ดเก้าเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้านะครับอันนี้ขอเน้นที่ ตรงนี้แล้วกัน จดเลยนะครับตามนี้เลยนะครับ เจ็ดแปดแปดเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดสามสามเจ็ดเจ็ดสี่สี่เจ็ดเจ็ด ห้าห้าเจ็ดนะครับแปด หกหกแปด หกเก้าเก้าหกหกสามสามหกนะครับ จะเน้นทางนี้นะเน้นทางนี้นะครับ อันนี้คือชุดวินนะ นี่เจาะรูดนะ นี่จะลองนะ ทางนี้คือตัวเด่นนะครับ อ่าตามนี้เลยนะครับเชิญครับ ติ๊กติ๊กติ๊กเอาก็ได้นะครับ